สวัสดีครับ ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับวันนี้มาคุยในเรื่องของหินกระเด็นใส่ครับทำยังไงดีฮะ ถ้าเกิดว่าหินกระเด็นใส่แบบนี้ครับก็ขับที่จอดรถหาที่ปลอดภัยครับเพื่อเช็คก่อนว่าแผลของเราเป็นอย่างไรฮะแผลกระจกเราเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าโชคดีไม่เป็นอะไรมากครับแผลมันนิดเดียวไม่มีรอยขยายเพิ่มขึ้นนะฮะก็ขับช้าๆครับใช้และหมั่นตรวจเช็คว่าแผลมีการขยับกว้างขึ้นไปหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าโชคร้ายก็คือว่าแผลมันค่อนข้างจะใหญ่อาจจะหินไปชนในในขอบของเราแบบนี้ฮะถ้ามันอันตรายเกินไปก็ไม่ควรใช้รถต่อครับก็คือจอดเอาไว้ก่อนฮะ โดยที่หาร้านสะดวกซื้อครับซื้อกาวร้อนมาอุดเอาไว้ชั่วคราวก่อนครับทาบริเวณที่มีแผลเพื่อไม่ให้แผลมันขยายครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนการเคลมกระจกครับเคลมได้เฉพาะประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกครับ ถ้าเป็นประเภทอื่นจะไม่รับนะครับ และก็อีก เรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าในส่วนของอผู้ใช้รถนะถ้าเกิดว่า มีฟิล์มครับมีฟิล์มติดเอาไว้ครับในส่วนนี้ประกันก็คุ้มครองในเรื่องของฟิล์มรถยนต์ไว้ด้วยครับ อย่างไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามีข้อสงสัยนะฮะก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะหรือว่า ไลน์ แอดมาข้างล่างนี้ได้ครับผมลงทุกวันนะครับเวลาหนึ่งทุ่มครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ